ค่ะ สวัสดีลูกค้าร้านตู้แช่โมเดิร์นคูลทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเรามีสินค้ามาใหม่อีกแล้วค่ะ เป็นเคาน์เตอร์สแตนเลสนะคะ เกรดสามศูนย์สี่ ค่ะ ไซส์ด้านหลังนี้นะคะ เป็นไซส์หน้ากว้างหนึ่งเมตรแปดสิบเซนนะคะ ลึก หกสิบ นะคะ แล้วก็ความสูงรวมขาด้วยนะคะ แปดสิบ เซนค่ะ ราคาของตู้ใบนี้นะคะก็คือ สามหมื่นหกพัน บาทค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูสินค้าตัวนี้ใกล้ๆกันเลยนะคะ ให้เห็นชั้นวางสแตนเลสด้านในด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ค่ะแล้วถ้าลูกค้านะคะที่ดูมาถึงตอนนี้นะคะ สนใจตู้เคาน์เตอร์สแตนเลสสามศูนย์สี่ นะคะ ก็สามารถโทรมาสอบถามได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์หกสาม สี่สามสี่ เก้าห้าสี่สี่ นะคะ หรือว่าทาง ไลน์ ไอ ดี พิมพ์ตัวแอดแล้วก็โมเดิร์นคูลพิมพ์เล็กนะคะ เรามีหน้าร้านที่นี่กรุงเทพพุทธมณฑลสายสาม สายสอง ที่นนทบุรีแล้วก็ที่กาญจนบุรีค่ะ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ